เดือนกรกฎาคมเมื่อหลายปีก่อน ช่วงบ่ายของวันนั้นได้เกิดอุบัติเหตุรถปิกอัพขนน้ำพุ่งชนเข้ากับรถ10 ล้อที่จอดอยู่ข้างทาง ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ1ศพ ส่วนคนขับนั้นได้รับบาดเจ็บ จากข้อมูลทราบว่าผู้ตายนั้นเป็นชายหนุ่มวัย 20 ปี วันที่เกิดเหตุได้ลาเรียนเพื่อมาทำงานเสริมก็คือขับรถส่งน้ำ ซึ่งก็มากับเพื่อนอีกคน พอขากลับ รถได้วิ่งมาตามถนนเส้นปากช่องใกล้กับย่านคลังแสง โดยเพื่อนผู้ตายที่เป็นคนขับ ขับรถมาด้วยความเร็วเกินกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากเป็นช่วงทางตรง และรถต่างก็วิ่งมาด้วยความเร็วพอถึงจุดเกิดเหตุคนขับรถหักรถเพื่อแซงซ้ายและก็ได้พลาดไปชนเสยเข้ากับท้ายรถบรรทุกที่จอดอยู่ข้างทาง ผู้ตายที่นั่งข้างคนขับจึงโดนกระแทกเข้าอย่างแรง โดยสภาพศพนั้นเป็นที่น่าสยดสยองมากก็คือหัวขาดติดในรถเลย หลังจากเหตุการณ์เศร้าสลดดังกล่าวผ่านไป ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตรงบริเวณนั้นก็พูดกันเป็นเสียงเดียวเลยว่า มักเห็นวิญญาณของผู้ตายมาปรากฏกายอยู่ตรงจุดนั้นเสมอๆแม้ว่าทางญาตินั้นได้มาเชิญดวงวิญญาณไปแล้วก็ตามที ในคืนวันแรกที่เพิ่งเกิดเหตุ เพื่อนของผู้ตายได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมายังจุดที่เกิดเหตุ และยังไม่ทราบว่าเพื่อนของตนเองนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว เขาเล่าว่า ขณะที่ขี่รถมาปรากฏว่าเห็นผู้ตายมายืนโบกเรียกรถอยู่ข้างทางเขาจึงได้แวะจอดรับ เมื่อขี่มาจนใกล้จะถึงบ้านของผู้ตาย อยู่ๆก็รู้สึกว่าเบาะรถมันเด้ง หันมาอีกทีก็ไม่เจอเพื่อนแล้ว เขาเลยคิดว่าเพื่อนอาจจะกระโดดลงรถไปแล้วก็ได้ พอมาทราบข่าวอีกทีในเช้าวันต่อมา ว่าเพื่อนของตนเองนั้นได้ตายไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น เขาถึงกับช็อกเลยทีเดียว อีกประสบการณ์หลอนเป็นเรื่องของคนขับรถ10 ล้อที่มักจะไปจอดนอนตรงจุดที่เกิดเหตุอยู่เป็นประจำคนขับรถนั้นเล่าว่าคืนแรกเขาจอดรถนอนตามปกติ พอตื่นมาก็เห็นเด็กหนุ่มมาขออาศัยติดรถกลับบ้านด้วย เขาจึงตอบตกลงไป พอขับรถมาถึงที่หมาย เด็กหนุ่มนั้นก็ได้ขอลง เขาก็ได้จอดรถ และปรากฏว่าช่วงที่เด็กหนุ่มคนนั้นเดินลงไปจากรถ คนขับรถ10 ล้อหันไปดูอีกทีก็เห็นว่าเด็กหนุ่มคนนั้นไม่มีหัว จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลายมาเป็นที่เล่าลือกันว่าวิญญาณผู้ตายเฮี้ยนมากๆถึงขนาดที่ว่าหลังจากนั้นในตอนกลางคืน ไม่มีใครกล้าที่จะไปจอดรถนอนใกล้กับจุดที่เกิดเหตุอีกเลย เรื่องราวสยองขวัญนั้นก็ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ เพราะหลังจากเกิดอุบัติเหตุคราวนั้น ผ่านไปเพียงแค่เดือนเดียว ตรงใกล้จุดเกิดเหตุก็ได้มีรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่ขี่มาแล้วก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในสภาพศพหัวขาด จนชาวบ้านในละแวกนั้นต่างอดสงสัยไม่ได้ว่า หรือนี่จะเป็นตัวตายตัวแทน เพราะตายในสภาพหัวขาดเหมือนกันเลย เท่าที่ทราบข้อมูลของถนนเส้นนี้ในอดีตก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตมาก่อน แต่แล้วจู่ๆกลับมีการตายต่อเนื่องในระยะเวลาที่ห่างกันไม่มากนัก ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่เหมือนกัน ปัจจุบันถนนเส้นดังกล่าวตรงช่วงที่เกิดอุบัติเหตุเวลาใครขับรถผ่านไปผ่านมาต่างก็มีการบีบแตรให้ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพผู้ตาย ซึ่งกลายเป็นประเพณีไปแล้ว เหลือแค่ว่ายังไม่มีการตั้งศาลเพียงตาก็เท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามเมื่อบิดาของผู้ตายได้นำเรื่องราวมาเล่าในรายการผีรายการหนึ่ง เราจึงคิดไปได้ว่าเหตุที่วิญญาณผีหัวขาดผู้นี้ยังไม่ได้ไปไหน อาจเป็นเพราะว่าเขาต้องการอะไรบางอย่างจากเพื่อนคนขับ ผู้ที่ขับรถด้วยความประมาทและเป็นเหตุที่ทำให้เขานั้นต้องมาจบชีวิตลงเช่นนี้ เพราะจากข้อมูลที่ทราบมาว่าหลังจากเพื่อนตาย คนขับรถก็ยังไม่เคยมากล่าวคำขอขมาครอบครัวของผู้ตายเลยสักครั้งแถมยังไม่ได้ไปร่วมงานศพอีกด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของคดีความเราคงไม่อาจจะทราบรายละเอียดที่แท้จริง สุดท้ายทางเราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตและขอให้ดวงวิญญาณของเด็กหนุ่มไปสู่ภพภูมิที่ดี เรื่องราวที่นำมาเล่านี้ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะก้าวล่วงหรือว่าลบหลู่ผู้ตาย แต่อยากให้ผู้ฟังได้แง่คิดและก็เป็นอุทาหรณ์ในการใช้รถใช้ถนน จะได้ไม่ประมาทและก็ขับรถด้วยความระมัดระวังเพิ่มมากยิ่งขึ้น